นี่ครับวัดเจดีย์หลวง ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองเชียงใหม่ ตรงนี้จะเป็นวัดเจดีย์หลวงเข้าไปกราบพระแล้วก็มากราบ ศาลหลักเมือง นี่ครับวิหารหลวง ของวัดเจดีย์หลวง วิหารใหญ่มากนะครับ สวยงามมาก นี่ วิหารหลวงใหญ่มากนะครับ อืม สวยงามจริง นี่ครับวิหาร วัดเจดีย์หลวงสวยงามครับ สวยงามมากๆแล้วก็ กว้างใหญ่ อ่าปั้งไปวิหารมาในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยที่วัดเจดีย์หลวงเนี่ยวิหารใหญ่และก็สวยงามมากๆครับ ตรงนี้จะเป็นด้านข้างนี้จะเป็นพระประจำวันเกิด สวยงามโอ่โถงกว้างใหญ่ครับ ก็ ถ้ามาเชียงใหม่ที่นี่ต้องผมว่าเป็นที่แรกเลย นี่ครับศาลหลักเมือง หออิน อินทขิล ศาลหลักเมืองเชียงใหม่ ห้ามสุภาพสตรีเข้า นี่ครับศาลหลักเมืองเชียงใหม่เดี๋ยวจะเข้าไปกราบกัน เสาอินทขิล นี่ครับเสาอินทขิล หรือว่าศาลหลักเมืองเชียงใหม่ โอ้ภาพ ภาพฝาผนังสวยงามมาก นี่ให้ชมรอบๆตรงภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับสวยงามมาก ศาลหลักเมืองเชียงใหม่เสาอินทขิล ตรงนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยมาวัดถึงก็เข้ามากราบตรงนี้ก่อน อีกสามครั้งไม่ต้องแรง ของให้ สวยงามจริงครับ ศิลปะล้านนา นี่เราเดินไปด้านหลังนะครับ ก็จะเจอ ตรงนี้จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์ของคำว่าเจดีย์หลวง เจดีย์หลวงตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ให้ดู ให้ดูรอบๆวิหารนะสวย เจดีย์หลวงที่เห็นเป็นเจดีย์โบราณตรงนี้นะครับ ก็ เคยมีแผ่นดินไหวแล้วก็ได้รับการ ปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมนะครับ ขยายฐานเจดีย์รายต่างๆนะครับ เจดีย์ใหญ่จริงๆ ผมพาเดินชมรอบๆนะ แต่ละด้านจะมีสี่ด้านนะครับก็แต่ละด้านก็จะมีพระ สี่ด้าน เป็นโบราณสถานที่สวยงามมากๆนะ นี่สวยงามนะครับมองเห็น มองเห็นพระที่อยู่ด้านบนด้วย นี่ก็มากับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับพาเด็กๆมาไหว้พระแล้วก็ มาเล่า ประวัติศาสตร์นิดๆหน่อยๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเมืองเชียงใหม่ว่าวัดนี้สร้างขึ้นมา สมัยใดยุคใด นะครับ ถ้าบอกเพื่อนๆก็ อ่าวัดเจดีย์หลวงนี้ก็สร้างมาตั้งแต่ สมัยพระเจ้าแสนเมืองมานะครับ กษัตริย์รัชกาลที่เจ็ด ในราชวงศ์เมงรายนะครับ อายุไม่มีหลักฐานระบุแน่นอนนะครับว่าสร้างเมื่อใดพศอะไรแต่มีการสันนิษฐานไว้ว่า สร้างมาเนี่ยประมาณสักหกร้อยกว่าปีแล้ว สันนิษฐานว่าสร้างมาในพศ หนึ่งเก้าสองแปดนะครับ ก็ถ้ารวมอายุจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณหกร้อยสามสิบห้าปีเนี่ยทั้งสี่ด้านก็จะมีพระ อยู่ทุกด้านเลยนะครับ พระพุทธรูปอยู่ทุกด้านเลย นี่ ตรงนี้จะมีพระปางไสยาสน์นะครับ พระนอน นี่ครับให้ดูด้านนี้ที่มีพระพุทธเฉลิมศิริราชพระแก้วหยกเชียงใหม่ ด้านนี้จะเป็นพระแก้วหยกเชียงใหม่ด้านเดียวนะครับ นี่ครับด้านบนที่มียอดหายไปก็คือเกิดจากแผ่นดินไหวแล้วมีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ เดี๋ยวผมพาให้เดินดูรอบรอบด้านนี้จะเห็นเห็นชัดหน่อยนะครับยอดด้านบน นู่นนะครับเห็นไหม นี่ครับตรงนี้นอกจากเรามาเที่ยวชม อ่ารอบๆบริเวณวัดเจดีย์หลวงแล้ว มาศาลหลักเมืองมาวิหารหลวงมา เจดีย์หลวงตรงนี้แล้วนะครับ ที่ลืมไม่ได้เลยขาดไม่ได้ก็ต้องมาที่นี่พระเจ้าทันใจ นี่ครับก็แม่ลูกเขามาไหว้ขอพรกันที่นี่ ก็ขอให้สำเร็จดงดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ ที่นี่ก็พระเจ้าทันใจถือเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันเดขอให้ขออะไรขอให้ได้สมดังใจปรารถนานะลูก มิ่ง ขอให้สอบผ่านทุกวิชานะลูก ไปมาขอพรพระเจ้าทันใจกันแล้วครับ นี่เจดีย์หลวงด้านนี้จะดูแบบ เห็นชัดนะครับรอยที่เป็นเคยเคยโดนแผ่นดินไหว นู่นครับมองเห็นพระธาตุวัดพระธาตุดอยสุเทพ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะ ถ้ามองจากอ่าเจดีย์หลวงด้านนี้ สวยงามนะครับ สถานที่กว้างขวางมากๆ วัดใหญ่มากๆเลย นี่ครับก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมกันที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ วัดเจดีย์หลวงก็ถือเป็นวัดที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับชาวเชียงใหม่ อายุก็มากกว่าหกร้อยปีขึ้นไป อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลย มาไม่ยากนะครับ ถามใครก็รู้จักหรือว่ากดมือถือมาก็ได้ มาถึงอันดับแรกก็คือมาเข้ามาตรงมาไหว้พระ ที่วิหารใหญ่นะครับ วิหารหลวง แล้วก็ไปไหว้อ่า ศาลหลักเมืองเชียงใหม่นะครับ แต่ผู้หญิงห้ามเข้านะ แล้วก็เดินมาด้านหลังที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ ก็คือเจดีย์หลวง แล้วก็ปิดท้ายเลยพระเจ้าทันใจนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ จุดที่ผมยังไม่ได้ไปนะ ถ้าเพื่อนๆมาก็ลองเดินรอบๆ จะอยู่รอบๆเจดีย์หลวงเลยนะครับ ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับสวยงาม วัดเจดีย์หลวงขอบคุณมากครับที่ติดตามชม StyleCamp Channel สวัสดีครับผม